One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าลูกเพจนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดจะมารีวิว เพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางนำรถคันที่รีวิวนี้นะคะ ไปส่งที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ารถที่ลูกค้านะคะ ตั้งใจซื้อกับช่องมิตซูจริงใจจะเป็นรุ่นอะไรและแต่งอะไรบ้างบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้า Athlete Model Year สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ราคาของเจ้า Athlete ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะคะ รุ่น สี่คูณสี่ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน แต่ถ้าเป็นสีขาว White Diamond แบบนี้จะเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เจ้า Athlete จะมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมด สี่ สีนะคะ คือสีขาว สีดำ สีส้ม และสีเทา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเจ้า Athlete จากที่เขาแต่งมาจากโรงงานแล้ว เรา modify อะไรเข้าไปบ้าง เริ่มกันที่ตัวกระโปรงหน้าตัวนี้นะคะ เราติดตั้งเป็นสกู๊ปนะคะ แล้วก็สกู๊ปตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของตัวหนังสือนะคะ Mitsubishi ตัวนี้นะคะ เราจะติดตั้งเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาอยากให้เข้ากับตัวสเกิร์ตด้านหน้า มาดูด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตทรง บี อาร์ Sport นะคะ แล้วก็มีหูหลอกสีแดงให้พร้อมกับไฟ daylight ด้วยนะจ๊ะ ในส่วนของครอบไฟหน้าตัวนี้จะเป็นเซ็ตครอบไฟหน้าแบบดำเงานะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือไททันสีแดง ตัว C ตัวนี้ของเจ้า Athlete เขาทำสีมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงาน มาดูในส่วนตัวนี้ซุ้มล้อนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นลายล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกมานะคะ ตัดด้วยสีแดง เพิ่มความหล่อด้วยยางดีเซนตินะคะ ขอบยางตัวนี้จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด เหมือนที่พัดแจ้งนะคะ ลายล้อแม็กพัดมีให้เลือกหลายแบบมากเลย ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ชอบได้เลยนะคะ กระจกมองข้างของเจ้า Athlete จะเป็นสีดำอยู่แล้ว พร้อมๆกับมือเปิดที่เป็นสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปเป็นครอบมือเปิดแบบดำเงา และมีตรงสือไททันสีแดงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเพิ่มความหล่อด้วยกันสาดทั้งสี่ประตูนะคะ ด้านบนราวหลังคาตัวนี้ของเจ้า Athlete เขาติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนที่เราติดตั้งเพิ่มจะเป็นตัวกันกระแทกนะคะ ที่เราติดตั้งเป็นตัวกันกระแทกแบบดำเงานะคะ และบันไดตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนมาเป็นบันไดเหล็กของ Hummer นะคะ ลูกค้า request อยากได้ Hummer เราก็จัดให้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะของเจ้า Athlete ขับเคลื่อนสี่ล้อ Model Year นะคะว่ามีอะไรบ้าง ภายในตัวนี้นะคะเบาะจะเป็นเบาะ two-tone ส้มดำเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะแล้วก็พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและ cruise control กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจ เค แอล เอส ป้องกันการโจรกรรมนะคะแล้วก็มีปุ่ม Push Start อยู่ด้านซ้ายมือในส่วนของ Athlete สี่คูณสี่ นะคะตัวนี้จะเป็นกล้องมองรอบคันและมีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงจุดอับสายตากระจกมองข้างนะคะแล้วก็แอร์แบ็กเจ็ดลูกหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วแบบ Full เอช ดี รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะแล้วก็ Air จะเป็น Air Auto แล้วก็ติดตั้ง Wireless Charge เรียบร้อยแล้วนะคะเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed แล้วก็มีปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อม diff lock เฟืองท้ายตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเราติดตั้งเป็นกล้องวิดีโอบันทึกภาพให้หน้ารถให้กับลูกค้าเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้า request อยากได้เป็นสติกเกอร์ไททันสี่คูณสี่ตัวนี้พัดก็ติดตั้งตามใจลูกค้าให้เลยด้านหลังนะคะปกติด้านหลังของเจ้า Athlete จะเป็น sport bar ตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยเปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กแบบใช้งานได้จริงรุ่น Outlander Hunter นะคะมีไฟเบรกนะคะแล้วก็ไฟถอยให้ด้วยนะคะเราบอกเลยว่าต้องมิตซูจริงใจเท่านั้นนะคะที่แต่งตามใจลูกค้าจริงๆในส่วนของครอบไฟท้ายจะเป็นเซตดำเงานะคะและกันชนหลังตัวนี้เราก็ถอดตัวเดิมออกและส่งคืนลูกค้านะคะแล้วก็ติดตั้งเป็นกันชนเหล็กของ Hummer นะคะแล้วก็มีหัวบอลและหูลากพร้อมเลยทีเดียวนะคะตัวนี้ฟรีเลยนะคะและติดตั้งเพิ่มเป็นครอบฝาท้ายนะคะตัวนี้จะเป็นไททันสปอร์ตลูกค้า request มาแล้วก็จัดตามใจให้เลยนะคะเมื่อเปิดฝาท้ายตัวนี้ทำสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วและมีกุญแจล็อกตัวนี้ให้ด้วยนะคะมาดูกันต่อที่ครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันแบบดำเงาและมีตัวหนังสือไททันสีแดงเดี๋ยวพัดจะพาไปชมรอบๆคันของเจ้า Athlete สี่คูณสี่ Model Year สองพันยี่สิบสี่ นะคะที่แต่งจัดเต็มตามใจลูกค้าและจะไปส่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปดูกันจ้า บอกเราว่าต้องมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายายแต่งเท่านั้นนะคะ เลือกแบบที่ใช่ได้แบบที่ชอบต้องมิตซูจริงใจเท่านั้น ลูกค้าสนใจมิตซูทุกรุ่นนะคะ แอดไลน์มาคุยกับพัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างไว้ให้นะคะ เป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัว หรือโทรหาพัดที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม สายด่วนสายตรงของพัดเลยนะคะ หรือว่าเข้าไปชมอีกช่องทางหนึ่งเป็นเพจของพัดชื่อว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่ง จะมีภาพรถรถหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศการส่งมอบพร้อมกับแคมเปญที่บอกเลยว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะคะ อย่าเพิ่งจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับเรา แล้วก็ลูกค้าเข้ามาชมคลิป YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะสำหรับคลิปหน้าบอกเลยห้ามพลาดจะไปจังหวัดอะไรเป็นรุ่นอะไรโปรดีที่สุดในประเทศอยู่แล้ว ไปพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝนจะตกแล้วจ้า สวัสดีค่ะ